ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุกทุกคนเนาะครับเนาะครับผม เอฟ ซี ไพโรจน์เกษตรฟาร์มสวัสดีทุกทุกท่านเนาะครับเนาะครับผม พี่น้องปองป่ายเนาะครับเนาะครับผมทุกผู้ทุกคนครับผมมื้อนี้ มีของดีมาโชว์ครับผมมามาโชว์ของดีให้ดูเนาะครับเนาะครับผมวันนี้มีของดีให้ดูพี่น้องครับผม เป็นโสมได้พี่น้องเอ้ยนี่ครับผมที่อยู่ในจานนี่ครับผมวางอยู่นี่ครับผมบ่แม่นบ่แม่นต้นถั่วงอกนะครับผมโสมครับผมเป็นโสม เขาเอื้นโสมโสมน้อยนะครับผมแต่ว่าเขาเอื้นเอื้นก็เอื้นโสมถั่วงอกครับผมแต่ว่าแต่ว่าบ่แม่นถั่วงอกครับผมเป็นโสม โสมที่เขาใช้ทำยานะครับผมอยู่เกาหลีเนาะครับเนาะครับผมของดีราคาแพงเด้อนี่ครับผม ถ้าเป็นเงินไทยนี่ก็ตกไป ไปหลายเติบอยู่ครับผมทำอยู่ในจานนี่เนาะครับเนาะครับผม ก็เป็นเงินไทยก็ตีไว้อยู่ทางเกาหลีเป็นเงินไทยก็หลักพันอยู่ครับผม ครับผม ที่อยู่ในจานนี่ครับผมประมาณ ประมาณครึ่งกิโลเนาะครับเนาะครับผมประมาณครึ่งกิโลครับผม เมื่อวานไปพอดีครับผมไปพอดีเพิ่นเอามาให้เนาะครับเนาะครับผมเพิ่นเอามาให้นี่พี่น้องครับผม เป็นโสมครับผมหัวโฉมหัวโสมถั่วงอกนะครับผม ไม่ใช่ต้นถั่วงอกนะครับผมบ่แม่นต้นถั่วงอกเด้อครับผมบางคนเนมโอ้คือต้นถั่วงอกแท้เพราะว่าครับผม แต่ที่จริงแล้วบ่แม่นครับผมนี่ครับผม เป็นโสมโสมครับผมโสมน้อยโสมถั่วงอกที่เขาไปทำยากันครับผมหรือว่า เวลาเขาตุนนะครับผมตุนเวลาตุนไก่ตุนนะครับผม ตุนไก่นี่เขาที่ใส่โสมเนี่ยครับผมยัด ยัดใส่ท้องไก่เนาะครับเนาะครับผมเอาเครื่องในออกแล้วก็ยัดแล้วเขาที่ตุนเป็นตัวครับผมส่วนมากทางนี้ทำไก่เขาที่ทำกันเป็นตัวเนาะครับเนาะครับผม ก็ใช้ใส่ยาดีเข้าไปพี่น้องครับผมใส่โสมเข้าไปเนาะครับเนาะครับผมใส่โสมเข้าไป อันนี้เป็นยาดีครับผม โสมถั่วงอกครับผมบ้านเฮา บ้านเฮานี่ก็ โบโบเห็นตรงพี่น้องเนาะครับผมโบเห็นเนาะครับผมบ้านเฮาโบเห็นครับผม ราคาก็แพงอยู่พี่น้องครับผม ถ้าเป็นเงินไทยก็หลายบาทครับผมหลายบาท เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะครับผมบางคนโอ๊ตเป็นอะไรหัวโสมมันโสมถั่วงอกโสมถั่วงอกได้ยินแต่เขาว่าเพราะว่าครับผม มาเบิ่งกันแบบเต็มๆเลยเนาะพี่น้องเนาะครับผมดูกันให้จะๆครับผมนี่ครับผม โสมถั่วงอกโสมน้อยโสมถั่วงอกครับผมกินดิบไปเลยครับผมกินดิบก็ได้แต่ว่าไพโรจน์เกษตรฟาร์มนี่สิย่ำกินสดๆเลยครับผม ล้างสะอาดแล้วก็ย่ำกินเลยครับผมมันคือออกรสชาติหวานครับผมเคี้ยวกินเลยครับผม มันคือออกรสชาติหวานๆครับผมหวานๆมันๆครับผม เดี๋ยวไพโรจน์เกษตรฟาร์มจะกินให้เบิ่งเอาพี่น้องเนาะครับผมจะกำหนึ่งครับผมโอ้กินเข้าไปแล้วเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยครับผม นอนบ่หลับแล้วครับผมออกห้อนกระตนกระตูพี่น้องครับผมกินเข้าไปแล้วกำลังดีเลยพี่น้องเอ้ยครับผมสมนะครับเนาะครับ เดี๋ยวไพโรจน์เกษตรฟาร์มกินให้เบิ่งนะครับเด้อครับผมเดี๋ยวกินให้เบิ่งครับผม